แม่ได้เห็นหยังในอยู่ไทยเด้
โอ้ยเห็นหลายแล้วเว้ย เห็นรถไฟเห็นอีหยังขี่ไปเด้อเห็นแหละ
โอ้
ไปทางพื้นห้วย บ่ได้ยินนะมันแล่นช้าๆมันหักว่าอีรถไฟฮะ
โอ้ ไปทั้งพื้นเลยบ่นี่แม่
ไปทางพื้นผู้พูนไปโปโลเบื้องนั่นพูน
โอ้พี่น้องก็คืออยู่ไทยนี่มีรถไฟ ลงพื้นดินแม่นบ่แม่
ลงพื้นดินพื้นผู้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขาขวดลงลุ่มพูน
เขาขวดเขาเจาะอุโมงค์ด้วยบ่
เขาบ่ได้เอาขึ้นทางเทิงเออเขาก็ให้ไปทางพื้นพี่
อ๋อ
ไปโปโลทางนั้นพูน
แบบฮู้เลยบ่แม่แบบสอดไปฮู้เลยบ่
แม่นแม่นแม่นแบบผู้มันเป็นมันเป็น
สบายดีสบายดีเด้อเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องเนาะที่เขามามาส้มเนาะครับพี่น้องคลิปของมาเอิกเนาะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้เนาะมาเอิกสิไปถามแม่เนาะครับพี่น้องแม่อูเนาะซึ่งว่าเพิ่นได้เคยเข้าไปไทยพี่น้องเนาะไปเที่ยวไทยเนาะครั้งแรกแม่นบ่แม่อู ครั้งแรกเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิกจะไปถามความรู้สึกเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดครับพี่น้องหลังจากที่ว่าเขาไปเที่ยวไทยเนาะ มาเพิ่นได้เห็นหยังแน่เนาะครับพี่น้องสิ่งที่ประทับใจที่สุดเนาะครับพี่น้องจากประสบการณ์เพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวไปพบกับเพิ่นเลยครับพี่น้องเนาะ สบายดีแม่อู
สบายดี
โอ้ ชื่อหยังเนี่ยนี่แม่อูขอถามชื่อนี่เด้อขออนุญาต
คือไม่รู้จันที่
คุณจันที่เนาะครับพี่น้อง
บ้านน้องหอย
บ้านน้องหอยเนาะก็คือเพิ่นได้เข้าไปไทยแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้เข้าไปไทยพี่น้องเนาะ แม่ได้เห็นหยังในอยู่ไทยเด้เด้
หัวเห็นหลายแล้วเว้ย เห็นรถไฟเห็นอีหยังขี่ไปเด้อเห็นแหละ
โอ้
ไปทางพื้นห้วย บ่ได้ยินนะมันแล่นช้าๆมันหักว่าอีรถไฟฮะ
โอ้ ไปทั้งพื้นเลยบ่นี่แม่
ไปทางพื้นผู้พูนไปโปโลเบื้องนั่นพูน
โอ้พี่น้องก็คืออยู่ไทยนี่มีรถไฟ ลงพื้นดินแม่นบ่แม่
ลงพื้นดินพื้นผู้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขาขวดลงลุ่มพูน
เขาขวดเขาเจาะอุโมงค์ด้วยบ่
เขาบ่ได้เอาขึ้นทางเทิงเออเขาก็ให้ไปทางพื้นพี่
อ๋อ
ไปโปโลทางนั้นพูน
แบบรถมันแล่นอะนะ
แบบฮู้เลยบ่แม่แบบสอดไปฮู้เลยบ่
แม่นแม่นแม่นแบบผู้มันเป็น
รถไฟดินมันก็ต้องอันนี้
มันเป็นจังสีไปเด้อนี่ทางมัน
ป้าพี่น้องเอ้ย
พอดีแต่ดมโหลด
หารถไฟนะมันจ้างมันมีได้แบบได้รถไฟอะ
อืม
ไปเฮ็ดงานอิหยังแม่อูจะไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดงานขายอันนั้นเขามันไกล
โอ้ยไปได้จักปีเด้แม่
ไปได้เป็นปีช่องปีพุ่นได้จัง
โอ้ไปใช้ชีวิตอยู่ไทยเป็นปีพู้นพี่น้อง ไปเฮ็ดงานเขามันไกลเนาะแม่
แม่นแหละ
เงินเงินเดือนเท่าไหร่เด้อยู่
เก้าร้อยตะกี้
โอ้
แต่ข้าวสักกะสีแผ่นละร้อยพุ่น
ไล่ไล่จักปีเด้อเด้
แม่อูไหลเด้อ
ไล่ไล่จักปีเด้อแม่อูจะไป หลายปีแล้วบ่
หลายปีแล้วเด้ไปฮะ
โอ้
ไปแต่ลูกยังน้อยเพิ่นลูกใหญ่เลยก็มาเด้อ
เออ
ไปหาเงินซื้อสักกะสีเด้มามุ่งเฮือนจะบ่มีผู้ใดลูกบ่มีผัวเป็นบ่ล่ะ
โอ้ พี่น้อง
จังบ่ถือเข้าตัวนอนน้ำคำมาน้ำตาย่อย
โอ้ พี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องได้ไปเห็นความอลังการเนาะครับไปเทงเฮิงเลยพี่น้องเนาะคือรถไฟประเทศไทยนี่คือสิแม่นเพิ่นสร้างแต่เฮิงเลยพี่น้องเนาะ
สร้างแต่เฮิงพุ่นแหละเดี๋ยวนี้เขาหยุดเบิดแล้วเด้เดี๋ยวนี้
สร้างแต่เฮิงนะ ครับผมเนาะ
ไม่รู้เราไป
เป็นจะได้แม่บ้านเมืองเพิ่นอยู่ไทยเป็นจะได้การไปการมา
ม่วนลูกกันไปกันมาก็สะดวกสบายความกินความอยากก็บ่หอดบ่หิว
โอ
ทาง้เขาฮะ
การกินการมาเนาะพี่น้องปลอดภัยบ่แม่คือ
ปลอดภัย
รู้สึกปลอดภัยบ่อยู่ไทยนี่
ปลอดภัยอยู่ไสก็ได้
อาหารเพิ่นนี่ใหม่บ่สูตรว่าเฮาสิไปซื้อซีนซื้อกุ้งซื้อหยังนี่นะใหม่บ่สดใหม่อยู่บ่
มีแต่สดแต่ไม่เบิดหั้นแหล้ว
โอ้พี่น้องเนาะก็คืออยู่ไทยนี่เพิ่นเมื่อการันตีได้เลยว่าเพิ่นใช้แต่ของใหม่พี่น้องเนาะหาแต่ของใหม่ของสดพี่น้องบ่มีของเสียของเน่าแม่นบ่แม่บ่มีของเสียเลยเนาะ
กินบ่เบิดก็มีแต่เทถิ่มโลด
โอ้พี่น้อง
แต่เขาเฮ็ดน่ะจะว่าจมน้ำกรดเนี่ยโอ๊ยคันบ้านกูก็อุ่นไปกินแล้วหมู่ข่อยว่าของบ้านเฮาทุกข์ยาก เขาก็ถามเป็นหยังไงเจ้าจังมากรุงเทพมาแล้วข่อยทุกข์ข่อยยากก็ว่า
คือ อ่า
บ่มีอีหยังพื้นไผก็บ่มีบ่บ่ข่อยว่า
อ่า เป็นจะได้แม่อยู่เมืองไทยแจ้งบ่กลางคืนเป็นจะได้
แจ้ง
โอ้พี่น้อง
แจ้งกว้างอยู่คือกลางเว็นนี่
เมืองไทยนี่บอกเลยเลยว่าพัฒนาพี่น้องเนาะกลางคืนนี่คือกลางเว้นบ่แม่
อืม
ก็คือ หลอกไพ่เพิ่นนี่เกือบแทบทุกจุดเป็นบ่แม่อยู่ไทยนี่
ได้เบิดวันเบิดคืนนะเขาเจ้ามัน้บ่เขาพยานเพิ่นเปลืองหมอ
โอ สว่างอีหลีพี่น้องเนาะ พัฒนาสว่างอีหลีประเทศไทยพี่น้อง
ว่างแล้วของเขาสะดวกสบาย
ข่อยบ่เห็นจักเทื่อข่อยอยากไป
มาสามเทื่อพุ่นข่อยไป
บัดนี้สมมุติว่าเฮาไข้นะแม่สมมุติว่ายามเฮาบ่สบายเป็นจั่งใดการไปซื้อยาง่ายอยู่บ่
เขาก็พาไปห้องหมอคลินิกเขาพุ่นแหละ
โอ้โรงหมอไทยบ่แม่
แม่นแหละ
แพงบ่ค่ารักษาสมมุติว่าเฮาเป็นหยัง
บ่แพงดอก
บ่แพงบ่
สมบัติสมเมืองเฮานี่แหละ
โอ้
แล้วไปไปถาม คนกระเพาะขึ้นเพิ่นก็ว่าข่อยท้องท้องจังได๋ก็ว่าลูกข่อยจนใหญ่ก็ว่า
แบบหมอหมอเขาใส่ใจอยู่บ่หมอไทย
ใส่ใจอยู่เขาก็จะใส่เฮาอยู่ดอก
ว่าเอาใจใส่เนาะ
อืม
นี่เด้อครับพี่น้องเนาะอยากไปอีกแม่ยังอยากไปอยู่บ่อยู่ไทยนี่
บ่เช้าเลยขี้ขลาดเมื่อเฒ่าเลย
เศร้าขี้คร้านเมื่อยเลยเนาะ
เฒ่าเลยเช้าบ่ไปว่าลูกเต้าใหญ่
แม่อู้ยังสับขึ้นไปมึงอย่าว่าผากโทรศัพท์มาบ่แม่อ้วนบ่
ไม่อ้วน
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
พยายามดูออกมา
อยู่ที่เพิ่นในเขาไปสัมภาษณ์ครับพี่น้องเนาะประเทศไทยเนาะเพิ่นบอกเลยเลยว่าสะดวกสบายพี่น้องการไปการมาแล้วก็การอยู่การกินแม่นบ่แม่สะดวกสบายเนาะ
อืม สบายเบิดทุกอย่างแล้วนะ
ไปอยู่จักคนแน่ตะกี้
สามคนนะฮะคนชัยภูมิยังคนลาวมีแต่ข่อยผู้เดียว
อยู่กับคนไทยบ่นี่
อืม
โอ้อยู่กับคนไทยพี่น้องเนาะเป็นจะได้เว้ากับเขาเข้าใจกันอยู่บ่
เว้าลาวลาวเขาว่าเว้าโลดเขาว่า
บ่
คนเขามียินได้หากเว้าลาวอีไหนก็ได้บ่ข่อยอยู่
โอ้คนเขมรแต่ว่าภาษาลาว
อืมเจ้พรทิพย์ มันข่อยอยู่
โอ้พี่น้องเนาะ เจพรทิพย์ แบบว่าภาษาไทยนี่เป็นจะได้แม่แม่แม่พอเว้าได้อยู่บ่
ไล่อยู่หรอกเขาข่อยบ่เว้าข่อยอยากอายข่อยว่าข่อยเฒ่าเด้เขาก็หัวควันเว้าลาวโลดแม่เขาว่า
โอ้โห
ข่อยรู้จักอยู่ดอกเขาว่า
พี่น้องเนาะ เว้าลาวด้วยเนาะ
เว้าลาวเลยก็เว้าลาวนะเขาเด้อ
คือเขาเว้าไทยมานี่แม่แม่เข้าใจอยู่บ่
เข้าใจรู้จักเบิดเขาเว้าหยังก็ได้
บ่ ส่วนว่า เฮาหิวน้ำนี่นะแม่หิวน้ำเฮาอยากเดินไปซื้อน้ำอยู่ไทยนี่เฮาสิเว้าจะได้กับพนักงานเขาขายน้ำ
เขาก็สั่งน้ำอันนั้นนี่น้ำอันนี้แน่เขามาสั่งเฮาหัน
โอ้แบบว่าเฮาเฮาสิเว้ากับเขานะสมมุติว่าสมมุติว่าแม่นี่เป็นลูกค้าบ่บ่เอิกนี่คือบ่เอิกนี่เป็นคนขายน้ำนี่แม่สิเว้าว่าจั่งใด
อาหลวง อันไม่เท่าหลวง
เขาก็ว่าซื้อน้ำหน่อยสิเขาก็ว่าสิ
โอ้ซื้อน้ำหน่อยสิ
เออน้ำอะไรเขาถาม
พี่น้องเนาะ
เขาว่าน้ำเป๊ปซี่เขาก็บอกเขาว่าเป๊ปซี่
คือภาษาไทย โอ้พี่น้องเนาะ
แล้วก็จัดให้
สมมุติว่าหิเฮาหิวข้าวกับเว้าเว้าภาษาไทยแล้วเนาะ
เพิ่น บอกว่าหิวข้าว
พี่น้องเนาะข้าวหน่อยซื้อข้าวหน่อยเนาะ
เขาก็ ฉันหิวข้าวเขาบอกเขา
โอ้พี่น้องเนาะ
เขาก็หาให้กิน
ภาษาไทยนี่
หรือว่าไปหากินเองเวลาเขาบ่อยู่ก็ได้
ครับผมเนาะ
เห็นว่าพระเจ้าน้ำแกงให้เขาเด้อเขาไม่ได้ดูเขาบ่อยากก็กินบ่อยากก็แล้วเขาว่า
อืม <laughs> ครับนี่นะครับพี่น้องเนาะจากเสียงเนาะแม่ใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นเข้าไปไทยตะกี้เนาะหลายปีแล้วเพิ่นว่าไปใช้ชีวิตประเทศไทยนี่สะดวกสบายพี่น้องเนาะเว้าภาษาก็เข้าใจกันง่ายเนาะแม่เนาะแม่นบ่
เพิ่นก็หัวว่านี่ แม่น
ครับผมแม่ตื่นเต้นที่สุดอยู่ไทยนี่ประทับใจอีหลีแบบว่าเห็นนี่คือแบบว่าบ้าวเห็นนี่นะเฮาตื่นเต้นอีหลีนี่แม่นตื่นเต้นอีหยังอยู่ไทย
จังว่าเด้ตกใจเห็นแน่เนาะเขาบ่
ตกใจ
ตกใจบ่
เคยเห็นบ้านเมืองเขาบ่คือบ้านเฮา
โอ้ตกใจมีบ่แม่ตึกอยู่ไทยเพิ่น
มี
เจ้าก็เลยขึ้นบ่ตึก
โอ้
เนี่ย
สัน
พูด เนี่ยลงมาเบิ่งรถจักรยานเขาเอิ้นเมืองลาวเขาเอิ้นรถถีบ
ว้า
แม่นดะบ่
เมืองไทยเขาเอิ้น
ท่อนี่มันไต่ทางถนนหั่นข้อยก็นั่งอยู่เทิงเพิ่นเบิ่ง โอ้
โอ้
ว่าขายถ่านมือดำบ่ดำ ปานนั้นขี่รถถีบคันท่อกระปะนี่ข้อยว่าแต่มันก็คันบางใหญ่ให้โดดจะแน่มาตั้งแต่พุ่น แต่เทิงๆพุ่นท่อนี้
แล้วมันก็เลย
อือ ข่อยแน่เบิ่งหันมันบ่ได้ใหญ่รถฮะ
อันนั้นก็เห็นบ่แม่ตัวสูงๆหั้นนะหยังว่าเขาเอิ้นว่าทางหยังว่าสูงๆทางด่วนบ่
ทางด่วนจนขึ้นนะครับเห็น
โอ้
รถเขาพาขึ้นอยู่ ถ้าไปเที่ยวโรตัสโรต่อเขาก็พาขึ้นดิบบ่ขึ้นดอกอันนั้น ยังแต่เขาเอาหันขึ้นดิบผีมันสำบายแต่บ้างแต่
ลิฟต์ก็มีบ่แม่อยู่ไทยนี่
ก็มีแล้วป่ะ
โอ้
แต่บ้างแต่มันสิหนีบขาเขาว่ะ
บ่
ใหญ่มันหนีบแนวอื่นเขาว่ะ
มันแม่นหยังซะแม่เคยเคยขึ้นอยู่บ่ว่ามันเลื่อนขึ้นไปเลยอะครับบันไดอะ
อ้าวมันได้เดือนเนี่ยเขาเออดิบฮะ
บ่ อันน่ะบ่
มันได้เดือน
โอ้
ปั๊บใช่นี่ก็มันก็พาจะไปเดี๋ยวจะจับห้าวปั๊บเขาว่าจับเล่าเลยสิจับเล่ายังจับห้าวมันนี่ข่อยว่ามันจังบ่ลบบัดนั้นมันจะหัวชวนนะบัดมันจอดนะ
โอ้ ครับ แบบบ่ได้ย่างเลยครับพี่น้องเนาะบันไดอยู่ไทยนี่แบบบ่ได้ย่างเลย
อะไรยะ เดี๋ยวจ้วงปั๊บใช่ไหม
แบบว่า แบบว่าเฮาจึ้งไว้จังซี่มันก็ขึ้นเลยพี่น้อง
แม่เดือนก็บ่ได้ ขึ้นก็ได้เที่ยวก็ไปโรตัส ก็อีจัน
โลตัสเนอะเห็นได้เห็นแต่แต่ตลกอันอันนั้นว่าโลตัสโลตัสโลตัส ตลกอีแดม
โลตัสพี่น้องเซเว่นนี่แม่เคยเข้าบ่เซเว่น
บ่ได้ไปเซเว่นไปแต่โรตัสนั่นแหละก็ได้เอาไปซื้อหมอก็สิไป
บ่ โลตัสนี่ โอ้แบบเขาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าบ่
อืม
มีเบิดบ่เครื่องหม้อหม้อแกงอิหยัง
หมอสิยังครบเบิดหมอแกงกะสิบเอ็ดหน่วยต่อสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเข้ากันไป
โอ้
เอามาสิบ
เอาหมอแกงเอาหมอมา
ชุบหนึ่ง อือ
สามร้อยหนึ่งบ่
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ไล่ไล่จักหน่วยเด้
สิบเอ็ดหน่วย
โอ้สิบเอ็ดหน่วยสามร้อยสิบเจ็ดบาทพี่น้องเนาะ
ที่แรกก็หน่วยใหญ่หน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาเลยมันก็ซับกันเลยนี่กัน
แบบแบบคูณคูณคูณกันขึ้นนะบ่
มา เออ
โอ
ใจเป็นกรรม้นะ
จักไม้แค้นผาแค้นแพ้จะว่าเขาสิมาเอาเงินน้ำกูอยู่ไสดีเนี่ยมาก็บ่เห็นดงไปเขาสิหายเลยแต่แต่เขามาเอาอยู่พี่
ครับครับครับ ครับจ่ายเงินจะได้แม่จ่ายเงินทุกน้องสิเขาไปซื้อเลยนะ
มาจ่ายอยู่เนาะพี่แล้วมีแต่เก็บเอาเก็บเอาห่วยคือว่าเขาสิบ่หายบ่ได้เก็บเอาเครื่องเขาสบู่สะแวงก็ได้ไม้แค้นผาแค้นแพ้ก็เก็บถิ่มใส่รถเข็นเขาสุกไปเด้ออย่างนั้น
โอ้ มีแต่เก็บเอาแหละครับ
เออเก็บเอารถบ่ได้จ่ายนี่เด้ออีก
โอ้
มันจะจ่ายเอาญาติเขาหาย
โอ
หมู่เขาทำหมู่สิปากเขาว่า
้ พี่น้องเนาะ ครับครับครับ
เอาบ่จักก็บ่ให้ปากเขาว่า
ครับครับ
แต่บ่ปากเจออยู่
เอาเอา ครับครับขอบคุณแม่ได้เด้อบัดนี้เนาะที่ให้สัมภาษณ์ครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นไปใช้ชีวิตประเทศไทยนะครับพี่น้องเนาะก็คือแม่เพิ่นได้เล่าประสบการณ์มาเนี่ยว่าเมืองไทยนี่ใช้ชีวิตง่ายพี่น้องเนาะ
อืม
การไปการมาการอยู่การกินสะดวกสบายครับพี่น้องเนาะ
อืม
ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามามาชมเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ้อกันใหม่พี่หน้าพี่น้องบ๊ายบายเด้อ